รู้แจ้งโลกคือรู้แจ้งตัวนี้โลกก็คือใจนี่แหละ ฮะ รู้สวรรค์รู้จักรวาลก็ใจนี่แหละคือจักรวาล ฮะ อ่าทำไมหลวงตาถึงถึงถึงอ่าอ่าพูดถึงเณรแทร็กเตอร์ เพราะเณรแทร็กเตอร์พูดคำหนึ่งเมื่อหลายปีก่อนที่หลวงก่อนหรือปีก่อนหรือลองสองปีก่อนที่หลวงตารู้จักเณรนู้น มันพูดอะไรรู้ไหมมันพูดว่าถ้าอยากเห็นจักรวาลก็เข้ามาดูข้างในเนี่ย ซึ่งหายากมากนะที่จะพูดอย่างนั้น เพราะจักรวาลที่แท้จริงคือจิตที่แหละเกิดท่องเที่ยวจักรวาล ความคิดไง ปรุงแต่งอยู่ตลอดภพชาติเกิดอยู่ตลอด เรียกว่าสังสารวัฏเวียนวนเวียนว่ายอยู่อย่างเงี้ย แต่ละรอบเห็นไหม นั่นแหละภพชาติเกิดนี่เขาเรียกว่าปรมัตถธรรม ในภาษาธรรมมันเป็นอย่างนั้นการเกิด แต่ภาษาคนมันก็ต้องมีคนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตายเห็นไหมอันนี้ภาษาคน แต่ภาษาธรรมไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลเรียกว่าเป็นนาม เพราะงั้นต้องอาศัย สติที่มีกำลัง การฝึกสตินี่แหละ อ่ะ อ่า